เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งถนนหนทางของเมืองไทยอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กะเส้นที่เฮาแล่นอยู่นี่กะแถวฉะเชิงเทราเด้อค่ะเด้อนะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือแยกตะวันออกคอมเพล็กซ์นะ ผู้ใดมาเส้นนี้นะอาจจะรู้เนาะค่ะเนาะ เป็นเส้นแปดริ้วจะไปเขาใหญ่อะนะ นี่ละ เส้นนี่ละ กะเฮามาแล่นเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กะมีการปรับปรุงถนนหนทางหลายหลายนะ จนเฮาหลงน่ะ นานๆ มานี่หลงเลยนะ เมื่อก่อนนะ หลายๆ ปีนะ มันบ่ได้มีการขยายถนนหนทางเป็น 4 เลน 8 เลนขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ มันยังเป็นถนนเลนสวนอยู่นะ สำหรับถนนเส้นนี้นะ เป็นเส้นที่จากแปดริ้วเนาะ จากแปดริ้วไปเขาใหญ่เนาะค่ะเนาะ เส้นนี้นะ นี่ล่ะ เฮากะพามาแล่นเลาะเบิ่งถนนหนทางของบ้านเมืองเฮาอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ จากถนนหนทางเลนสวนน่ะ มาทุกวันนี้น่ะ เข้าสู่ 8 เลนไปแล้วน่ะ เส้นนี้นะจะไปบางคล้าเนาะค่ะเนาะ บางคล้าแปลงยาวนะ ออกจากหั้นน่ะ เฮากะสิไปถนนเส้น 319 ไปปราจีนเนาะค่ะเนาะ เป็นเส้นที่เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนะเป็นเส้นเลนสวนเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาเคยใช้ถนนหนทางเส้นนี้อยู่น่ะ มาทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะสำหรับเมืองไทยเฮาเนาะ บ่ว่าจะเป็นในกรุงเทพฯ ในต่างจังหวัดน่ะ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปหลายหลายนะ สำหรับเมืองไทยน่ะ นานๆ น่ะ นานๆ ลองไปแล่นเลาะเบิ่งโลด บ่ว่าจะเป็นถนนตามบ้านนอกคอกนา ถนนตามไปไฮ่ไปนาน่ะ เปลี่ยนแปลงไปหลายน่ะ จากทางเกวียนเป็นทางคอนกรีตไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เส้นนี้น่ะ จากถนนเลนสวนนี่กลายเป็น 8 เลนไปแล้วน่ะ 4 เลน 8 เลนน่ะ บางช่วงก็ 4 เลน บางช่วงก็ 8 เลนน่ะ นี่นะ เฮากะจะมุ่งหน้าไปปราจีนบุรีเนาะค่ะเนาะ ออกจากแปดริ้วเนาะค่ะเนาะ ออกจากแปดริ้วมาสี่แยกตะวันออกคอมเพล็กซ์นะ แล้วก็มุ่งหน้ามาทางหนองคล้าแปลงยาว แล้วเฮากะจะไปปราจีนบุรีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮากะจะไปเขาใหญ่เนาะ สำหรับเส้นนี้นะ เฮาพาแล่นเลาะเบิ่งบ้านเมืองของเฮาอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กะมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปหลายจนเฮาหลงแหละ ถ้าแม่นว่าบ่มีป้ายบอกทางนี่เฮาหลงเลยนะบางครั้งน่ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะค่ะเนาะ กะเป็นสิ่งที่ดีน่ะ พอแต่เฮามาเห็นแบบนี้แล้วนะ เฮารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เฮ็ดให้เฮาใช้ถนนหนทางง่ายขึ้น สะดวกสบายขึ้นน่ะ ก็คือใช้เลนไผเลนมันแล้วเนาะ มันบ่แม่นเลนสวนคือแต่ก่อนเนาะ มันกะเฮ็ดให้เฮาคล่องตัวขึ้นน่ะ การเดินทางกะได้ประหยัดเวลาขึ้นนะ เพราะว่าเฮามีสี่เลน เฮามีแปดเลนใช้แล้วนะ มันเฮ็ดให้เฮาประหยัดเวลาขึ้นน่ะ มันบ่ได้ใช้เลนสวนคือแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เส้นทางที่เฮาจะไปน่ะ เฮาจะไปปราจีนเนาะค่ะเนาะ ทางหลวงหมายเลข 319 นะเนี่ย สำหรับเส้นนี้เนาะค่ะเนาะ ออกจากปราจีนเฮาก็จะไปขึ้นเขาใหญ่นั่นล่ะ เป็นเส้นที่เฮาจะผ่านค่ายจักรพงษ์เนาะค่ะเนาะ เส้นนี้ล่ะ เฮากำลังมุ่งหน้าเข้าปราจีนบุรีอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่นะ มาถ่ายให้เบิ่งถึงการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเนาะค่ะเนาะ ที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่อยากจะให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองเนาะ ว่าเปลี่ยนแปลงไปทุกตำบล เปลี่ยนแปลงไปทุกอำเภอ เปลี่ยนแปลงไปทุกหย่อมหญ้าเลยนะ นานๆ ได้มาแล่นเบิ่งนี่ รู้สึกว่าบ้านเมืองเฮาพัฒนาขึ้นหลายหลายเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เฮามุ่งหน้าไปปราจีนนะ เฮามุ่งหน้าไปปราจีนเนาะค่ะเนาะ ทางหลวงหมายเลข 319 นะ ที่เฮาแล่นอยู่นี่นะ ออกจากปราจีนเฮาก็จะผ่านไอ้โรงพยาบาลไอ้ของค่ายทหาร ค่ายจักรพงษ์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ไปปราจีนเนาะ นี่นะ ไปปราจีนเนาะค่ะ นี่ล่ะ ทางหลวงหมายเลข 319 เนาะ ที่เฮาแล่นเบิ่งนี่นะ ซึ่งมันก็แปลกตานะ มันแปลกตาตรงที่ว่ามันบ่แม่นเลนสวนคือแต่ก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ มันได้สี่เลน ได้แปดเลนไปแล้วเนาะค่ะ มันเฮ็ดให้เฮาใช้ถนนหนทางง่ายขึ้นนะ ง่ายขึ้น สะดวกสบายขึ้นน่ะ ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งเนาะ ที่เฮาพามาแล่นรถเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นอีกไอ้บ้านเมืองหนึ่งแหละ ปราจีนบุรีเนาะค่ะเนาะ เฮาพามาเบิ่งเนาะ ถึงการเปลี่ยนแปลงของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยเนาะ บ่ว่าจะเป็นสายตะวันออก สายภาคอีสานนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะค่ะเนาะ สำหรับบ้านเมืองเฮาเนาะ ก็พัฒนาขึ้นแหละ ถ้าเห็นแบบนี้ก็พัฒนาขึ้นแหละ มันเฮ็ดให้เฮาใช้ชีวิตง่ายขึ้นเนาะค่ะเนาะ ไปไสมาไสก็สะดวกสบาย มันเฮ็ดให้เฮารถบ่ติดน่ะ ซึ่งถ้าเมื่อก่อนนั้นมันเป็นเลนสวนน่ะ มันสิเฮ็ดให้รถติดเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮามาถึงไอ้แถวค่ายจักรพงษ์แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะผ่านโรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ แล้วก็ผ่านค่ายทหารจักรพงษ์นี่ล่ะ แล้วเฮาก็จะไปเขาใหญ่เนาะ เส้นนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งแหละที่เฮาพามารู้จักเนาะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากเลนสวนเป็นสี่เลน บางช่วงเป็นแปดเลนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ผู้ใดที่สิมาใช้เส้นนี้นะ ก็บ่ต้องห่วงแล้วนะ ก็คือบ่มีรถติดแล้วเนาะค่ะเนาะ ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้น ถนนหนทางก็สะดวกสบายขึ้นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มุ่งหน้าไปเขาใหญ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับเส้นนี้นะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับทุกกำลังใจนะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ เฮาก็พามาแล่นรถเลาะเบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองของเฮานี่ล่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เฮาก็เลยได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกๆ คนเนาะว่า ผู้ใดที่สิมาใช้ถนนหนทางเส้นนี้ก็บ่ต้องห่วงแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็ง่ายขึ้นแล้วนะ สะดวกสบายขึ้น ง่ายขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ต้องห่วงเรื่องรถติดรถหยังแล้วเนาะค่ะ เฮาก็มุ่งหน้าไปเขาใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับเส้นนี้นะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ก็มาบ่ยาวนะ คลิปสั้นๆ ตัดมาให้เบิ่งเป็นบางช่วงเนาะค่ะเนาะ ตัดมาให้เบิ่ง แต่กะตลอดแนวเส้นทางแหละ เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสี่เลน เป็นแปดเลนแล้วเนาะ ตลอดแนวเส้นทางแล้ว มันเฮ็ดให้เฮาง่ายขึ้นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ